นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิต <enfant dots> ังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธทายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัต awesome. ิมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ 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 นะโมพุทธายะพุธทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุธธงงพทโธนะโมพุทธายะพุธทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิม uh, ิต um ังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิต okay. ังปติมานะอระหังพ well ุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธ นะโมพท ic, ุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ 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 นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิม uh, ิต um ังปัติมานะอระหังพ oui, ุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมาณะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมาณะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมาณะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังป yeah. ัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะพุทธานิมิตังป,ปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัติมานะอระหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธานิมิตังปัตติมานะอระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ